ดูพ่อไปเอาออกมาอย่าให้มันลงไป ไปเอาออกมาเชื้อโรค จะทุบให้สักทีลงไปในถังขยะลงไปเพื่อ ฮะเพิ่งเช็ดตัวเมื่อกี้นี้ ทำไมที่ดื้ออย่างเงี้ย ฮะกะเพรา ดื้อไหมกะเพรา จับมันนอนจิ จับมันนอนจิ
ไม่นอน
ดื้อแท้นี่ ไปเลยล่ะไปเลยล่ะ อ้าวไปไหนหมูกรอบ
มันจะเยี่ยว
พี่พาเอาข้างนอกก่อนไปจ้ะเดี๋ยวมันดีเจอเยอะในบ้าน หยิกไอ้ขีดออกก่อนละ
ไอ้ไม่ต้องยิงอะไรคิด
ขี ดออกไปก่อนเลย มันกลัว แฟด นั่นของเล่นก็มีให้เล่นแต่ทำไมไม่เล่นนะ
ไอ้ทิศ
ไปลื้อถังขยะ
มึงยังอีก
เดี๋ยว เล่นกับพี่มอมแมมนะ เตรียมครับพี่เตรียม จุดหล่อครับ แล้วมันจอกปั่นยังกับตั้งกียาหน่อยอ่ะไอ อะไรหลายอ่างเปาก็ไปไตอยู่กับทั้งกียาหลายๆล่ะ มันปั่นปลือสักที สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่8กรกฎาคมนะคะ
กาว
โอ้เช้าวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์แล้ว <laughs> วันอาทิตย์ที่9กรกฎาคม สับสนวัน ในแฟด เมื่อวานแม่เพิ่งกลับจากปัตตานีค่ะ ก็พอกลับมาช่วงเย็นก็โทรถามคุณหมอที่ปัตตานีว่า น้องจันหอมเป็นไงมั่ง คุณหมอบอกว่าอาการโดยรวมก็แย่ค่ะ น้องเริ่มไม่กลืนอาหาร แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ การเต้นของหัวใจอะค่ะ แล้วก็ความดันต่ำ ซึ่งตอนนี้คุณหมอก็ให้น้องอยู่ใน ตู้อบที่มีแผ่นความร้อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายของน้องอุ่น ส่วนคุณหมอนั้นต้องการที่จะตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งเพื่อดูค่าเม็ดเลือดขาว แต่ว่า ไม่สามารถดูดได้เพราะน้อง พอเสียบเข็มเข้าไปจะปั๊มดูดมันเลือดมันไม่ขึ้นนะคะ อ๋อพี่เจียมเลยลาแล้ว ไปไหนแล้วพ่อหมูกรอบ
หนุ่ม นั่งอยู่หน้าบ้าน
ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย ตกหนักด้วย เป็นห่วงพวกหมาจรจังเลยไม่รู้จะไปแอบกันอยู่ตรงไหน อะไรนี่พี่สองแสน รักกันรักกัน รักกัน อะไรยายไหม
เออหมูกรอบ
ฮะ มันเข้าไหม บุญมานั่นไอ้บุญมาหรือเปล่านะ
หมูกรอบ
บุญมา ฮะบุญมา
ไปเลยมึงไอ้ดื้อ
พ่อบอกว่าดื้อแล้วบุญมา พอโตแล้วดื้อเนี่ยใครเข้ามาสักแป๊บดิ
ไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ บุญมาเดี๋ยวนี้ดื้อค่ะ พอโตเป็นหนุ่มแล้ว
หมูกรอบ
ก็ คือแม่ก็ไม่สามารถอัพคลิปน้อง จันหอมลงได้นะคะเพราะว่าน้องอยู่ปัตตานีมันก็
หมูกรอบ
ห่างกัน200 กิโลเนาะจากที่นี่ ก็แม่ก็ได้แต่โทรถามข่าวคราว ของ น้องว่าน้องอาการเป็นยังไงบ้างนะคะในแต่ละวันแล้วเดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้ทราบนะคะ ดูความลิงของเนาะความลิง ไอ้เจ้ากะเพรา ลงไปอยู่ในเข่งที่ใส่ขยะแต่ว่ายังไม่มีขยะหรอกค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ลงไปไง ซนมากเดี๋ยวนี้ ไอ้กะเพราหมูไอ้กะเพราอ่างเปายายไหม <laughs>